ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลาย เหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกาย เกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคไม้ทั้งหลายยักษ์สียักษ์สาเหล่าครุฑทั้งหลาย นะแล้วก็เหล่าจิตวิญญาณที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลาย แล้วก็เหล่าแรงงานทั้งหลายที่ตายลงในการสร้างปราสาทนะ ของอาณาจักรกัมพูชาไม่ว่าจะปราสาทหนึ่งปราสาทใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านักบวชนักพรต นะเหล่าผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายนะที่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง นะได้นับถือศาสนาฮินดูมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะการศึกสงคราม ในพื้นที่ทั้งหลายอุดรมีชัยก็ตามนะในเสียมเรียบก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เคย รบ พุ่งอยู่กับ กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็เหล่าเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมพ่อแม่บุพการีครอบครัววงศ์ตระกูลลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
ด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกัปทุกกัป
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบาร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
อริยเจ้า
อริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
อริยบุคคลทั้งหลาย
อริยบุคคลทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทุกๆภาคส่วน
ทุกภาคส่วน
หน่อเนื้อพุทธางกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
กี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอโปรดทรงรองรับ
ขอโปรดทรงรองรับ
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วย
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ในการสละออกบวช
ในการสละออกบวช
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกัปทุกกัป
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และในทุกๆครั้ง
และในทุกๆครั้ง
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
พระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ได้เคยเพิกเฉ ย่อมเกิด
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
ล้อเล่นล้อเลียน
ล้อเล่นล้อเลียน
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
เคยจาบจ้วงล่วงเกิน
เคยจาบจ้วงล่วงเกิน
เคยย่ำยีบีทา
เคยย่ำยีปีทา
เคยสัมผัสสัมพันธ์
เคยสัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ต่อคุณธรรม
ต่อคุณธรรม
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
การทำลายวัดวาศาสนา
การทำลายวัดวาศาสนา
ทำลายสัจธรรมคำสอน
ทำลายสัจธรรมคำสอน
หรือรูปปั้นรูปเคารพ
หรือรูปปั้นรูปเคารพ
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง
กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยสงฆ์อริยเจ้า
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
นักบวชนักพรต
นักบวชนักพรต
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ออกจากวัดวาศาสนา
ออกจากวัดวาศาสนา
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ต่อภาคส่วน
ต่อภาคส่วน
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ไม่ว่าจะในรูปแบบ
ไม่ว่าจะในรูปแบบ
ของพระมหากษัตริย์
ของพระมหากษัตริย์
พระจักรพรรดิ
พระจักรพรรดิ
พระราชวงศ์
พระราชวงศ์
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม
ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม
การก่อสงคราม
การก่อสงคราม
แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน
แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน
การก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี
การก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี
แบ่งแยกการปกครอง
แบ่งแยกการปกครอง
การต่อต้าน
การต่อต้าน
การแทรกซึม
การแทรกซึม
การบ่อนทำลาย
การบ่อนทำลาย
การปล่อยข่าวลือข่าวลวง
การปล่อยข่าวลือข่าวลวง
เพื่อโจมตี
เพื่อโจมตี
การใช้เล่ห์เหลี่ยม
การใช้เล่ห์เหลี่ยม
ในการริดรอนบารมี
ในการริดรอนบารมี
ของพระมหากษัตริย์
ของพระมหากษัตริย์
การลอบปลงพระชน
การลอบปลงพระชน
การวางยาพิษ
การวางยาพิษ
หรือการขัดขวาง
หรือการขัดขวาง
การรวบรวมแผ่นดิน
การรวบรวมแผ่นดิน
แว่นแคว้นดินแดน
แว่นแคว้นดินแดน
รวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมือง
รวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมือง
การปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้าน
การปลุกปั่นยุยงต่อต้าน
ให้แยกตัว
ให้แยกตัว
ออกจากองค์มหาบารมี
ออกจากองค์มหาบารมี
ที่ลงมาโปรด
ที่ลงมาโปรด
ในรูปแบบพระมหากษัตริย์
ในรูปแบบพระมหากษัตริย์
หรือพระจักรพรรดิ
หรือพระจักรพรรดิ
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ไม่ว่าจะยุคหนึ่ง สมัยใดก็ตาม
จะกระทำด้วยกาย
จะกระทำด้วยกาย
วาจาใจก็ตาม
วาจาใจก็ตาม
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
หรือไม่เจตนาก็ตาม
หรือไม่เจตนาก็ตาม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทุกประเภทกรรม
ทุกประเภทกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ในความขัดแย้ง
ในความขัดแย้ง
ในความปฏิเสธปฏิฆะ
ในความปฏิเสธปฏิฆะ
การต่อสู้
การต่อสู้
รบราฆ่าฟัน
รบราฆ่าฟัน
เข่นฆ่าประหัตประหาร
เข็นฆ่าประหัตประหาร
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
และลูกหลานบริวาร
และลูกหลานบริวาร
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยกระทำ
กรรมที่เคยกระทำในการรบราฆ่าฟัน
ในการรบราฆ่าฟัน การทำสงคราม
การทำสงคราม
การต่อสู้แย่งชิง
การต่อสู้แย่งชิง
กรรมที่เคยล่าอาณานิคม
กรรมที่เคยล่าอาณานิคม
ล่าเมืองขึ้น
ล่าเมืองขึ้น
กระทำทรมาน
กระทำทรมาน
ต่อประชาชนท้องถิ่น
ต่อประชาชนคนท้องถิ่น
ชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้าม
ชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้าม
การเบียดเบียนทรัพยากร
การเบียดเบียนทรัพยากร
ของแผ่นดินอื่น
ของแผ่นดินอื่น
การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
การขับไล่ไสส่ง
การขับไล่ไถส่ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
การปิดล้อม
การปิดล้อม
การไล่ต้อน
การไล่ต้อน
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การลอบฆ่าลอบทำร้าย
การลอบฆ่าลอบทำร้าย
หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย
ยกพวกเข้ารุมทำร้าย
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น
ย่ำยีตีทาต่อผู้อื่น
ด้วยศาสตราวุธ
ด้วยศาสตราวุธ
หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย
หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค
กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค
โรคระบาด
โรคระบาด
หรือยาพิษ
หรือยาพิษ
ในการเข่นฆ่าผู้คน
ในการเข่นฆ่าผู้คน
ปศุสัตว์
ปศุสัตว์
หรือพืชอาหาร
หรือพืชอาหาร
ในการทำสงคราม
ในการทำสงคราม
การทำลายข้าศึกศัตรู
การทำลายข้าศึกศัตรู
หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย
หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย
กรรมที่เคยกักขังจองจำ
กรรมที่เคยกักขังจองจำล่ามโซ่ตรีตวน
ล่ามโซ่ตีตวน การผูกมัดพันธนาการ
การผูกมัดพันธนาการ
การตอกตรึง
การต่อตรึง
กระทำทรมาน
กระทำทรมาน
โดยการใช้ศาสตราวุธ
โดยการใช้ศาสตราวุธ
ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน
ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน
แล่เนื้อเถือหนัง
แล่เนื้อเสือหนัง
ตัดอวัยวะ
ตัดอวัยวะ
โบยตีทุบตี
โบยตีทุบตี
การเผาด้วยไฟ
การเผาด้วยไฟ
การใช้ยาพิษสารพิษ
การใช้ยาพิษสารพิษ
สัตว์มีพิษ
สัตว์มีพิษ
น้ำกรดน้ำด่าง
น้ำกรดน้ำด่าง
น้ำเดือด
น้ำเดือด
ควันไฟควันพิษ
ควันไฟควันพิษ
การถ่วงน้ำ
การถ่วงน้ำ
หรือทำให้จมน้ำ
หรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดัน
การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก
ในการทำลายข้าศึก
การปล้นฆ่า
การปล้นฆ่า
การปล่อยให้อดอยาก
การปล่อยให้อดอยาก
ขาดแคลนอาหาร
ขาดแคลนอาหาร
หิวโหยจนตาย
หิวโหยจนตาย
การกักขัง
การกักขัง
เอาไว้เป็นทาสใช้งาน
เอาไว้เป็นทาสใช้งาน
ด้วยความทุกข์ทรมาน
ด้วยความทุกข์ทรมาน
การกระทำชำเรา
การกระทำชำเรา
ประชาชนฝ่ายตรงข้าม
ประชาชนฝ่ายตรงข้าม
การต้อนข้าศึก
การต้อนข้าศึก
การลงโทษ
การลงโทษ
การเค้นความลับ
การเค้นความลับ
ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต
ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต
นักโทษเชลยศึก
นักโทษเชลยศึก
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ชนเผ่าต่างๆหรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย
ชนเผ่าต่างๆหรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย
หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
หรือบุคคล คนใดก็ตาม
หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หมู่เหล่าใดก็ตาม
หรือที่กระทำ
หรือที่กระทำ
ต่อสัตว์เดรัจฉาน
ต่อสัตว์เดรัจฉาน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย
หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย
วาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย
วาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย
การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
การใช้อำนาจจิตวิเดช
พลังอภิญญา
พลังอภิญญา
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ในการกลั่นแกล้งรังแก
ในการกลั่นแกล้งรังแก
การทำทรมาน
การทำทรมาน
อันก่อให้เกิดบาดแผล
ก่อให้เกิดบาดแผล
ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
การกัดกินต่อร่างกาย
การกัดกินต่อร่างกาย
จนเกิดความเจ็บป่วย
จนเกิดความเจ็บปวด
ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย
โทษในกายในใจทั้งหลาย
หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต
หรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิต
ที่ได้เคยกระทำ
ที่ได้เคยกระทำ
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย
ผู้มีอภิวาสนาทั้งหลาย
ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์
ไม่ว่าเป็นรูปกายมนุษย์
หรือที่ใช้กรรม
หรือที่ใช้กรรม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ไม่ว่าจะกระทำเอง
ไม่ว่าจะกระทำเอง
ถูกสั่งให้กระทำ
ถูกสั่งให้กระทำ
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
สร้างสถานการณ์
สร้างสถานการณ์
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
ชักศึกเข้าบ้าน
ชักศึกเข้าบ้าน
ทรยศหักหลัง
ทรยศหักหลัง
ต่อคนหมู่มาก
ต่อคนหมู่มาก
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
ทุจริตเบียดบัง
ทุจริตปิดบัง
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ท่ามกลางวิกฤต
ท่ามกลางวิกฤต
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
การค้ากำไร
การค้ากำไร
จนเกินสมควร
จนเกินสมควร
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ซ้ำเติมสถานการณ์
ซ้ำเติมสถานการณ์
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
บนความทุกข์ยาก
บนความทุกข์ยาก
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความคับแค้นใจ
บนความคับแค้นใจ
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
การฉกฉวยผลประโยชน์
การฉกฉวยผลประโยชน์
โดยมิชอบ
โดยมิชอบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
สวมรอยเอาหน้า
สวมรอยเอาหน้า
จากการให้การเสียสละ
จากการให้การ การเสียสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
การเบียดเบียน
การเบียดเบียน
การรีดนาทาเร้น
การรีดนาทาเร้น
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
คนหมู่มากทั้งหลาย
คนหมู่มากทั้งหลาย
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
การเสี้ยมความคิด
การเชื่อมความคิด
การล้างสมอง
การล้างสมอง
การปลุกปั่นยุยง
การปลุกปั่นยุยง
การให้ร้าย
การให้ร้าย
การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี
การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี
กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
กระทบกระทั่ง
กระทบกระทั่ง
เข่นฆ่าประหัตประหาร
เข็นฆ่าประหัตประหาร
ห้ำหั่นทำลายกัน
ห้ำหั่นทำลายกัน
จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี
จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี
การเมืองการปกครองก็ดี
การเมืองการปกครองก็ดี
ผลประโยชน์ส่วนตน
ผลประโยชน์ส่วนตน
และพวกพ้องก็ดี
และพวกพ้องก็ดี
ความแค้นส่วนตน
ความแค้นส่วนตน
หรือจะด้วยความเชื่อ
จะด้วยความเชื่อ
ความเห็นต่างก็ดี
ความเห็นต่างก็ดี
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้ตำแหน่ง
การใช้ตำแหน่ง
อำนาจหน้าที่
อำนาจหน้าที่
ในทางมิชอบ
ในทางมิชอบ
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การปราบปราม
การปราบปราม
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
สร้างความได้เปรียบ
สร้างความได้เปรียบ
เพื่อเอื้อประโยชน์
เพื่อเอื้อประโยชน์
ให้แก่ตนเอง
ให้แก่ตนเอง
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กับการก่อสงครามกลางเมือง
กับการก่อสงครามกลางเมือง
การจลาจลทั้งหลาย
การจลาจลทั้งหลาย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
กรรมที่เคยทำแท้ง
กรรมที่เคยทำแท้ง
ตัดชีวิตผู้อื่น
ตัดชีวิตผู้อื่น
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
กรรมที่เคยกระทำ
กรรมที่เคยกระทำ
กับองคุณพ่อแม่บุพการี
กับองค์คุณพ่อแม่บุพการี
การทำร้ายทำลาย
การทำร้ายทำลาย
จะด้วยกายวาจาใจก็ตาม
ด้วยกายวาจาใจก็ตาม
อกุศลกรรมทั้งหลาย
อกุศลกรรมทั้งหลาย
การพร่ำบ่นกลด่า
การพร่ำบ่นคนด่า
ความเนรคุณ
ความเนรคุณ
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
กรรมที่เคยเบียดเบียน
กรรมที่เคยเบียดเบียน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อธรรมชาติ
ต่อธรรมชาติ
ต่อสิงสาราสัตว์
ต่อสิงสาราสัตว์
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ
ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
อย่างเกินสมควร
อย่างเกินสมควร
เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน
เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน
เพื่อสนองความทะยานอยาก
เพื่อสนองความทะยานอยาก
ความโลภ
ความโลภ
หมกมุ่นสารวน
หมกมุ่นสารวน
กับความเป็นความอยู่
กับความเป็นความอยู่
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหา บารมีทั้งหลาย
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
หรือคู่กรณีกรรม
คู่กรณีกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำกรรม
ที่เคยกระทำกรรม
กับข้าพเจ้าเอาไว้
กับข้าพเจ้าเอาไว้
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในแผ่นดิน
ในแผ่นดิน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในลาภสักการะ
ในลาภสักการะ
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ในอุดมการณ์
ในอุดมการณ์
ในความเชื่อความศรัทธา
ในความเชื่อความศรัทธา
ในภาระหน้าที่
ในภาระหน้าที่
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ทิฏฐิมานะแห่งตน
ทิฏฐิมานะแห่งตน
ความยิ่งใหญ่ของตน
ความยิ่งใหญ่ของตน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความยึดติด
ความยึดติด
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในวิธีการต่างๆแห่งตน
ในวิธีการต่างๆของตน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
ในพระศาสนา
ในพระศาสนา
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในภาคส่วน
ในภาคส่วน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความอหังการ
ความอหังการ
ความลำพองทั้งหลาย
ความลำพองทั้งหลาย
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่เคยมีกับทุกฝ่าย
ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง
ที่ทำให้มาต้องมาติดค้าง
ในพื้นที่สงคราม
ในพื้นที่สงคราม
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่ขัดแย้ง
พื้นที่ขัดแย้ง
หรือต้องมารับผลของกรรม
หรือต้องมารับผลของกรรม
ผลของความหลงยึดติด
ผลความหลงยึดติด
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหา บารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพ
และอานุภาพ
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนาน
อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อิโหสิ
อโหสิ
อโหสิ
โสโสโส